สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ มาจ้วยกั๋นเก็บผักกาดจ้อน จะเอาไปขายกาดเนี่ยครับ เจ๊าวันนี้มาสองคนกับป้อครับ ส่วนแม่เยียะกิ๋นอยู่ตี้บ้านนะครับ นี่ป้อเก็บผ่อแล้วครับ นี่ได้หบๆ อี้นะครับ จะเอาไปขายกาดครับ ต้องมาต๋อนเจ๊าครับ ผักกาดจ้อนเฮาเต็มนะครับ ออกดอกนะครับ ป้อสวยบ่ลอ เอา นี่ครับ ผ่อครับ ผักกาดจ้อนงามๆ ของเฮาครับ ออกดอกกู้เก๊ากู้ต้นแล้วนะครับ เฮาหว่าน เฮาปลูกในแปลงนาครับ หลังจากตี้เฮาแล้วนาแล้ว นาเฮาว่าง เฮาก็ปลูกผักกาดกวางตุ้งดอก หรือว่าผักกาดจ้อนตางภาษาเหนือ เฮาฮ้องกั๋น เข้าใจ๋กั๋นนะครับ เอาไปแก๋ง เอาไปจ่อ เอาไปกับลาบ กับซาเหมาะครับ กับแบบสดๆ นี่นะครับ นี่ผ่อหน้าต๋าครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ เต็มเลยนะครับ ผ่อครับ เต็มแป๋งกู้เก๊ากู้เก๊าเลยนะครับ นี่ครับ ปาโตโตครับ อันก็อู้กับป้อกับแม่ว่า เอาลุกเจ๊าไปเก็บเลย อันจะบ่ตันนะครับ ถ้าบ่ตันแล้วมันจะเสียเวลาครับ เปิ้นก็จะดอกออกมาติ๊กๆ นะครับ วันพูกก็ต้องได้เก็บแหมนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ดอกตี้เปิ้นยังบานบ่แต๊ เฮาก็เก็บแหมครับ นี่ก็ใจ๊วิธีหยอดเป๋นหลุมนะครับ ผ่อนะครับ หลุมนี่ก็สองเก๊า สามเก๊าพ่องนะครับ สี่ห้าเก๊าพ่อง ไปเป๋นหลุมเป๋นหลุมนะครับ เก็บแล้วก็เบิดบ่ตอนก็เอาไปขายกาดแลงครับ บ่ายโมงเริ่มออกไปแล้วนะครับ ก็ไปหาตี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าเฮาบ่ใจ้แม่ก๊าป้อก๊าประจ๋ำอยู่ตี้หั้นครับ เขาป้อกำลังเก็บมาครับ งามๆ เลย ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ คลิปนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยกั๋นเก็บผักกาดกวางตุ้งดอก หรือว่าผักกาดจ้อน ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนเน้อครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของช่องยูทูบวิถีบ้านนาครับ ก็เป๋นวิถีก๋านทำมาหากิ๋น วิถีก๋านดำรงชีวิต วิถีวัฒนธรรม วิถีก๋านท่องเที่ยวทั่วๆ ไปนี่นะครับ ครับ ป้อแม่ปี้น้องก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมจิมเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ